หนังสือเล่มนี้คือ แก่ช้าลงแน่นะครับ แค่ปล่อยให้ท้องหิว ซึ่งเขียนโดยคุณหมอโยชิโนริ นางุโมะนะครับ ก็คือเขาอายุ 36 หน้าเป็นอย่างนี้ อายุ 59 หน้าเป็นอย่างนี้ จริงๆ หน้าผมที่แก่เนี่ยนะครับ เพราะว่าผมไว้หนวด <laughs> แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพอผมโกนพรึบเนี่ยหน้ามันเด็กไปเลย เพราะว่า fasting ลองไปหาหนังสือพวกนี้อ่านดู คนนี้อายุ 56 แต่หลอดเลือดอายุเหมือนคน 26 กระดูกเหมือนคนอายุ 28 และมีสมองเหมือนคนอายุ 38 นะครับ ถ้าเราอยากจะมีกำลังใจในการ fasting อ่ะ เรายิ่งต้องศึกษาประโยชน์ของ fasting ให้เยอะ ยิ่งเรารู้ประโยชน์ของ fasting เยอะเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีกำลังใจในการ fasting มากเท่านั้นนะครับ นี่แหละคือข้อสำคัญ บอมสมองมันไปด้วยประโยชน์ของมันอย่างแท้จริง ศึกษาอ่านหนังสือเข้าไปเยอะๆ แล้วเราจะ fast เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละอย่าลืมได้ Nobel Prize รางวัลก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันโยชิโนริเหมือนกันด้วยชื่อตลกไหมชื่อเหมือนกันเลย แต่คนละนามสกุลโอซุมินะครับ เพราะว่าเขาเจอกลไก autophagy เลยได้โนเบล